นายโรคจิตกว่าที่คิดอีกนะ คนแบบนี้มีอีกเยอะ พวกยอมเป็นราชาในกระท่อม ดีกว่าเป็นขี้ข้าในปราสาท คนอย่างหมอนี่ เอาแต่อวดความสามารถของตัวเอง เพราะอยากให้คนอื่นยอมรับเท่านั้นแหละ ฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย ตอนรอเลยตั้งใจแยกตัวออกมา พอตัวเองไม่ได้ผลงาน อย่างที่วางแผนไว้ ก็เผยธาตุแท้ออกมาเลยสินะ ตายซะ เฮ้อเจ้าหมอนั่น จัดการมันเร็ว Double Shot Energy Blast เฮ้ยระวัง เวรแล้ว โอ้ แกแม่ง น่ารำคาญว่ะ ฉันจัดการให้จบในครั้งเดียวเลยแล้วกัน ฮู้ จบสักที
แจ้งเตือนสุภาพบุรุษผู้อ่อนโยนได้ออกจากการแข่งขันแล้ว แจ้งเตือนสามีของอุมจูได้ออกจากการแข่งขันแล้ว แจ้งเตือนรอดดีที่สุดได้ออกจากการแข่งขันแล้ว แจ้งเตือนได้โปรดซื้อไข่ชั้นได้ออกจากการแข่งขันแล้ว
เอ๊ะ ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นออกจากการแข่งขันกันหมดเลยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น อ้าย ช่วยด้วยค่ะ ช่วย แค่ นี่มันอะไร
แจ้งเตือนบองสรันโอนได้ออกจากการแข่งขันแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือนายคนเดียวแล้ว
ผู้เล่นเหรียญทอง
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ทั้งที่ไม่มีไอเทม แต่ก็เก่งไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า พูดถึงตัวเองอยู่หรือเปล่า เธอเป็นเศรษฐีไอเทมนี่ มีดในมือนั่นก็ตั้งบวก9ผู้หญิงคนนี้เก่งกว่าเจ้าพวกนั้น อย่างน้อยก็ต้องมีเจ้าหนี้ติดมือไว้ นายไม่ใช่นักดาบด้วยซ้ำ จะเอานั่นไปทำอะไร เคยใช้ดาบหรือไง เธอนี่พูดมากจริงๆเลยนะ เหมือนในพวกปัญญาอ่อนเมื่อกี้เลย ว่าไงนะ ถ้าเป็นพวก assassin คงสู้แบบตัวต่อตัวเก่ง option ของอาวุธนั่นก็ไม่ใช่เล่นๆซะด้วย แต่ยังไงก็คงต้องลองดู เสียเวลาจริงๆ เข้ามาสักที พูดมากอยู่ได้ ดีแต่ปากหรือไง อีเวนนี่ แกต้องเสียใจที่พูดอย่างนั้น
สกิลนินจาหญิง รามเขี้ยวเสือ
ถ้าฉันไม่มีฉายากับอาวุธ คงตายไปแล้วแน่ๆ ท่าทางใช้ได้ แต่กำลังแขนยังอ่อนอยู่นะ อะไรกัน ป้องกันหนึ่งใน skill ที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน อย่างกามเขี้ยวเสือได้งั้นเหรอ เอ๊ะ ตัวตนของแกคืออะไรกันแน่ ก็ไม่รู้สินะ
สกิลนินจาหญิง รอยเท้าหมอก
skill หายตัวงั้นเหรอ จัดการผู้เข้าแข่งขันคนอื่นด้วย skill นี้สินะ มีช่วงที่เห็นตัวเยนั่นแค่แป๊บเดียว แต่ก็ไม่ใช่ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน มาแล้วด้านบน ทางขวา 45 องศา เริ่มจับทางได้แล้ว เตรียมเจอฉันสวนกลับได้เลย อิชานหมานี่ แกหลบได้อีกไม่นานหรอก อะไรเนี่ย จะอะไรล่ะ ก็ skill ไง นี่มันอะไรกันเนี่ย กรี๊ดไอ้โรคจิต แกทำฉัน ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้กันเหรอ อะไร ถ้ายังพูด เฮ้อ ทำไมเล่นยังไงก็ไม่ได้กันนะ ใจกลางเมือง ณ ย่านไฮโซแห่ง บริษัทอู้ฟู่แตกไม่จำกัด ฮ่า สงสัยต้องมาลองเล่นที่นี่ดูซะแล้วแหละ เห็นเขาบอกว่าดี ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า สนใจเล่นเกมไหนดีคะ ขอที่มันแตก ไม่กินจนหมดตัวครับ ของเราแตกทุกอันค่ะ ยังไงดิฉันจะพาไปดูก่อนแล้วกันนะคะ ทางเรามีหมดค่ะ ส่งตรงจากต่างประเทศ และอัตราชนะมากถึง 80% ค่ะ เล่นง่ายได้ชัวร์ค่ะพี่ งั้นขอแนะนำนี่เลยค่ะ เกมยอดฮิตสาวถ้ำสุดสวย รับรองแตกชัวร์ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย ขอลองดูหน่อยเถอะ เริ่มเลยแล้วกัน มันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว
แจ้งเตือนจากระบบขณะนี้ลูกค้าได้เข้าโบนัสแล้ว คุณได้รับรางวัลแจ็คพอตขณะนี้กำลังแตกรัวๆ
แตกมาเลย
แย่แล้ว แตกขนาดนี้เราเจ๊งแน่ๆ
แต่ยังไงเราก็ไม่ยอมหรอกค่ะ แตกเท่าไหร่ก็มาเลย เราสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ ต้อง อู้ฟู พูดแวดๆไม่หยุด เดี๋ยวฉันก็ส่งเธอไปแบบเละๆหรอก ส่งของที่มีมาให้หมด เดี๋ยวฉันจะส่งเธอไปแบบไม่เจ็บปวดเอง ให้เวลา10 วิ 10